โอ้โห ประเทศไทยกำลังถูกใช้เป็นฐานฟอกเงิน สแกมระดับอินโดจีนแบบไม่รู้ตัว DSI ไล่รื้อเครือข่ายลูกก๊กอาน คนใกล้ชิดฮุนเซน สัญชาติปลอม บริษัทนอมินี ห้า แห่ง เงินไหลออกนอกนับร้อยล้าน นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือเกมอำนาจที่ลากโยงตั้งแต่กรุงเทพถึงพนมเปญ ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่า ใครกันแน่ที่เปิดประตูให้ทุนสีเทาเข้ามานานหลายปี
โอ้โห เรื่องนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ ลองคิดตามผมช้าๆตรงนี้ เพราะทุกอย่างเริ่มจากสัญญาณที่ดูเหมือนเล็กมาก แต่พอขยายภาพออก มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ทั้งกรุงเทพสะดุ้งกันทั้งเมือง ช่วงกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหรัฐอเมริกา โดยกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงการคลัง ขึ้นบัญชีดำบุคคลและองค์กรที่เข้าข่ายฟอกเงิน ขบวนการสแกม และค้ามนุษย์ รวมทั้งหมด สี่สิบสาม รายชื่อ ข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ผ่าน ยู เอส ดี โอ เจ และรายงานโดยสื่อระดับสากลทั้ง Reuters Al Jazeera The Guardian The Diplomat ซึ่งหนึ่งในชื่อที่เด่นที่สุดคือก๊กอาน วุฒิสมาชิกกัมพูชา ผู้ถูกหลายหน่วยข่าวกรองมองว่าเป็นทุนสีเทาอันดับต้นของอินโดจีน ตอนนั้นเอง DSI ของไทยได้รับการแจ้งเตือนจากพันธมิตรระหว่างประเทศ พอเจ้าหน้าที่เริ่มไล่เช็คข้อมูลทีละชื่อ จู่ๆก็พบสิ่งที่ไม่ควรเจอในประเทศเรามากที่สุด ลูกก๊กอาน สามคน ปรากฏชื่อในฐานข้อมูลไทย ในสถานะคนไทย เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่คนไทยธรรมดานะครับ แต่เป็นสัญชาติไทยที่ได้มาจากการแจ้งเกิดย้อนหลัง ในอำเภอโพนทองร้อยเอ็ด พร้อมพ่อแม่ปลอมที่ไม่ใช่ครอบครัวจริง ข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันผ่าน DSI กรมการปกครอง และรายงานต่อเนื่องในข่าวสด English Nation Thailand และ Bangkok Post ทีมนักสืบเริ่มเห็นลายมือบางอย่าง มันเหมือนมีคนเปิดประตูให้พวกเขาเดินเข้ามา นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ร่องรอยมันชัดเจนเกินไป ชื่อทั้งสามคนคือ จุรี คล่องจิตกล ภูเชอหลิน คล่องจิตกล กิตติศักดิ์ คล่องจิตกล คนเหล่านี้ไม่เพียงถือสัญชาติไทยปลอม แต่ยังเปิดบริษัทในไทยถึง ห้า แห่ง มีตั้งแต่ธุรกิจบริการ อสังหาริมทรัพย์ ไปจนถึงบริษัทด้านการเงิน ลักษณะการถือหุ้นเป็นแบบนอมินี ซึ่งเป็นรูปแบบที่เครือข่ายฟอกเงินนิยมใช้ ถือหุ้นแทนต่างด้าว ปิดชื่อ ปิดเส้นทางเงิน ปิดตัวจริง ฟังดูสิฮะ มันเป็น pattern เดียวกับที่สหรัฐเตือนหลายครั้ง ว่ามีการใช้ไทยเป็นฐานฟอกเงิน และเมื่อ DSI ลองลากเส้นเชื่อมโยงแต่ละบริษัท ภาพทุกอย่างมันชัดขึ้นทันที เหมือนเปิดแผนที่ของกลุ่มทุนสีเทาทั้งเครือข่าย นักวิเคราะห์บางคนบอกว่า นี่คือจิ๊กซอว์ที่เชื่อมตรงไปถึง Prince Holding Group บริษัทใหญ่ของวินเซนต์เชชื่อ ซึ่งเป็นชื่อที่ถูกขึ้นบัญชีดำสหรัฐในวันเดียวกัน รายงาน The Diplomat ระบุชัดว่า เครือข่ายนี้เชื่อมโยงถึงกิจกรรมคาสิโนตามแนวชายแดน และมีความเกี่ยวพันกับกลุ่มสแกมในลาวและกัมพูชา ฟังดีๆตรงนี้นะครับ พอเจอหลักฐานว่าทั้งสามแจ้งเกิดปลอม สัญชาติไทยถูกเพิกถอนทันที กลายเป็นต่างด้าวที่ไม่มีสิทธิ์อยู่ในไทย แต่ถึงอย่างนั้นคนกลุ่มนี้ยังหลบหนีได้อีกเกือบปี เพราะตัวตนที่พวกเขาใช้อยู่ก่อนหน้ายังสะอาดพอจะหลบกล้อง สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ บริษัททั้ง ห้า บริษัทนั้นทำธุรกรรมหลายสิบล้านบาท เคลื่อนเงินไปต่างประเทศ รวมทั้งไปกัมพูชา สิงคโปร์ ฮ่องกง ซึ่งเป็นเส้นทางที่สื่อระดับโลกอย่างอัลจาซีราเคยเตือนว่าเป็นเส้นทางฟอกเงินอันดับต้นของเอเชีย สังเกตให้ดีนะครับ ทุกการเคลื่อนเงินบอกเรื่องราวทั้งหมด มันคือจังหวะเดียวกับที่ U S D O J เปิดผังการเงินของ Prince Holding Group และพบว่ามีเงินจากสแกม ค้าคน และคาสิโน เคลื่อนผ่านบริษัทตัวกลางแบบนี้เหมือนกัน และคุณรู้ไหมครับ สิ่งที่เจอหลังจากนั้นยิ่งหนักกว่าเดิม DSI ตรวจพบว่าในช่วงหลายปี มีเจ้าหน้าที่รัฐระดับพื้นที่แจ้งเกิดย้อนหลังจำนวนมาก มีบางรายถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว เพราะไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุใด ลูกก๊กอานถึงแจ้งเกิดพร้อมกันหลายปีหลังเกิดจริง โดยไม่มีเอกสารใดสอดคล้องกันเลย ตรงจุดนี้แหละครับที่ทำให้สังคมตั้งคำถามเสียงดัง ระบบทะเบียนราษฎรไทยหลวมเกินไปหรือเปล่า หรือมีใครที่มากกว่าเจ้าหน้าที่ผิดพลาดอยู่เบื้องหลัง แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆแบบนั้นนะครับ เพราะหลังเพิกถอนสัญชาติ เจ้าหน้าที่เริ่มไล่ตรวจเส้นเงินแบบเต็มกำลัง ประสานกับปปง ธนาคารแห่งประเทศไทย และกรมพัฒนาธุรกิจการค้า พบความเชื่อมโยงกับรายชื่ออีกหลายราย รวมทั้งชื่อของยิมเลียดและเมาเออร์เบอร์เกอร์ ที่ถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำในชุดเดียวกัน ถ้าดูเผินๆคุณจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ยังลึกลงไปทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด แล้วมันกำลังชี้ไปสู่เครือข่ายที่ฝังรากในอินโดจีนมานานหลายปี นี่ไงครับ ประเด็นสำคัญ เครือข่ายแบบนี้ไม่ใช่ทุนสามัญธรรมดา มันมีการวางหมากล่วงหน้า มีการใช้ช่องโหว่กฎหมายไทย และขยายฐานธุรกิจจนแทบไม่มีใครสังเกต และคุณคิดว่าทั้งหมดนี้มันเริ่มจากอะไร หรือจริงๆแล้วนี่แค่เศษเสี้ยวของเรื่องใหญ่ ถ้าความจริงลึกกว่านี้เราพร้อมรับหรือยัง ตอนที่สองผมจะพาไปดูผังลับเครือข่ายที่เชื่อมตรงกับทั้งสถาบันการเงินในหลายประเทศ แล้วคุณจะเห็นว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบแน่นอน
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ สิ่งที่เรากำลังจะเดินเข้าไปในตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป เพราะทันทีที่ DSI เริ่มขยายผลจากการเจอสัญชาติปลอมของลูกก๊กอานสามคน ภาพทุกอย่างที่เคยเป็นแค่เงา เริ่มกลายเป็นรูปร่างชัดขึ้นแบบน่าขนลุก หลังวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหรัฐอเมริกา โดยกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงการคลัง เผยแพร่บัญชีดำ สี่สิบสาม รายชื่อ ผ่าน ยู เอส ดี โอ เจ และรายงานซ้ำโดยรอยเตอร์ The Diplomat Al Jazeera และ The Guardian พวกเขาไม่ได้ระบุแค่ Prince Holding Group ของวินเซนต์เฉินจื้อ แต่ยังรวมถึงบุคคลสำคัญในเครือข่ายคาสิโน สแกม และค้ามนุษย์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฟังดีๆตรงนี้นะ ชื่อที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุด มีทั้งยิมเลียก และเมาเออร์เบอร์เกอร์ ที่ถูกสหรัฐจับตาเรื่องฟอกเงิน และโครงข่ายสแกมข้ามพรมแดนหลายปี รายงานของ The Diplomat ระบุว่า เงินจากกิจกรรมผิดกฎหมายไหลผ่านเส้นทางในกัมพูชา ลาว และเมียนมา ก่อนกระจายออกสู่ไทย แล้วย้อนกลับไปออกนอกภูมิภาค เพื่อให้ยากต่อการตรวจสอบ พอ DSI นำรายชื่อทั้ง สี่สิบสาม ชื่อมาไล่เทียบกับข้อมูลที่มีอยู่ เหมือนการลากเส้นบนกระดาษเปล่า แต่พอลากครบ ภาพมันชัดขึ้นทันที นี่แหละจุดที่ทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนถึงกับพูดว่ามันไม่ใช่เครือข่ายธรรมดาอีกต่อไป ทุกจุดที่ตรวจเหมือนพาไปสู่ปมใหม่ ไม่มีตรงไหนตัดขาดจากกันเลย บริษัทของลูกก๊กอานทั้งสามในไทยจำนวน ห้า แห่ง มีการทำธุรกรรมที่สอดคล้องกับเส้นทางเงินที่สหรัฐเคยชี้เป้า ทั้งการโอนออกไปกัมพูชา การเคลื่อนเงินผ่านบริษัทในฮ่องกง รวมถึงเส้นทางสิงคโปร์ที่รอยเตอร์รายงานไว้ก่อนหน้า ว่านี่คือหนึ่งในศูนย์กลางฟอกเงินของเอเชียยุคใหม่ โอ้โห แค่เห็นเส้นการเงินพวกนี้ก็รู้เลยว่าคนทำไม่ใช่มือสมัครเล่น เงินไม่วันโกหก การไหลของมันบอกเรื่องราวทั้งหมด และในกรณีนี้มันกำลังบอกว่าเครือข่ายนี้ฝังรากลึกมากกว่าที่ไทยเคยคาดคิด เมื่อปปงเข้ามาตรวจสอบเส้นทางการเงินร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย พบว่าบริษัททั้งห้าแห่งมีธุรกรรมลักษณะวนเงิน คือเงินเข้าออกในปริมาณมากผิดปกติ โดยไม่สัมพันธ์กับลักษณะธุรกิจจริง แบบนี้คือสิ่งที่อัลจาซีราเคยรายงานว่าถูกใช้ในฟาร์มสแกมหลายแห่งในกัมพูชาและลาว เพื่อซ่อนแหล่งที่มาของเงิน ก่อนพาออกไปสู่นิติบุคคลต่างประเทศ และพอ DSI เจาะข้อมูลเอกสารการก่อตั้งบริษัท ก็พบชื่อกรรมการหลายคนที่โยงไปสู่เครือข่ายอื่นในบัญชีดำของสหรัฐ เหมือนทุกชิ้นต่อกันเองแบบแม่นยำเกินไป จนเจ้าหน้าที่เริ่มมั่นใจว่า นี่ไม่ใช่การเปิดบริษัทตามปกติ แต่น่าจะเป็นบริษัทฟอกเงินเต็มรูปแบบ ลองคิดตามนะ ถ้าเรามีแค่ลูกก๊อกอานสามคนเป็นตัวเชื่อม มันคงไม่ทำให้ผังเป็นวงกว้างขนาดนี้ แต่นี่คือการโยงจากบริษัทของพวกเขาไปถึงนิติบุคคล สิบเจ็ด บริษัทในภูมิภาค และไปจบที่ Prince Holding Group ของเฉินจื้อ ตัวละครที่ ยู เอส DOJ บอกว่าเป็นศูนย์กลางฟอกเงินขนาดใหญ่ในอินโดจีน สังเกตให้ดีนะครับ ทุกเส้นเชื่อมโยงกำลังชี้ไปที่ศูนย์อำนาจเดียวกัน ถ้าดูผ่านๆคุณจะไม่เห็นอะไรเลย แต่พอเจาะลึกทุกอย่างมันประกอบเข้าหากันเหมือนภาพเดียว นี่แหละสัญญาณของเครือข่ายที่ฝังราก ไม่ใช่เพิ่งตั้งขึ้น แต่ทำงานมานานหลายปีในไทย โดยแทบไม่มีใครจับได้ ที่หนักกว่านั้นคือ DSI ตรวจพบว่าลูกก๊กอานทั้งสามถูกออกหมายจับกรณีเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เพราะมีสัญชาติปลอม พวกเขาใช้ช่องโหว่กฎหมายไทยหลบเลี่ยงได้เป็นปี ข้อมูลนี้ถูกระบุไว้ในเอกสารสอบสวนอย่างเป็นทางการของ DSI และถูกสื่อไทยหลายสำนัก เช่นข่าวสดอังกฤษและ Bangkok Post รายงานตรงกัน ทุกการเปิดเอกสารใหม่ในสัปดาห์นั้น เหมือนการเปิดประตูไปอีกห้องหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิม พอ DSI ตรวจพบรูปแบบความเชื่อมโยง เจ้าหน้าที่ระดับบริหารจึงตัดสินใจเปิดการสืบสวนใหม่ คดีเลขที่ หนึ่งสามหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อไล่ตรวจตัวก๊กอานโดยตรง ตามอำนาจในพรบสอบสวนคดีพิเศษพศ สองพันห้า สี่สิบเจ็ด ฟังดูสิ นี่ไม่ใช่แค่คดีฟอกเงิน แต่เป็นคดีระดับภูมิภาคที่โยงทั้งสแกม ค้ามนุษย์ และคาสิโนในอินโดจีน ซึ่งสื่ออย่าง The Guardian เคยเตือนมาหลายครั้ง ว่ากำลังแทรกซึมเข้าสู่โครงสร้างเศรษฐกิจของไทย และใช้ไทยเป็นฐานพักเงินแบบไร้การตรวจสอบที่เข้มข้นพอ พอลากเส้นเชื่อมโยงแบบนี้ ภาพมันชัดขึ้นทันที เครือข่ายแบบนี้ไม่ใช่ทุนสามัญธรรมดา นี่คือเครือข่ายระดับมหาอำนาจใต้ดิน ที่คุมทั้งเงิน คน และการเมืองในบางประเทศ และอาศัยช่องโหว่ของไทยเป็นเส้นทางหลัก แต่เรื่องมันยังไม่จบครับ เพราะทุกเส้นทางที่ DSI พบในตอนนี้กำลังมุ่งกลับไปที่ตัวก๊กอาน คนที่ลี้ภัยอยู่กัมพูชา และมีสายสัมพันธ์ระดับสูงกับอดีตนายกฮุนเซน ซึ่งถูกรายงานโดย The Diplomat และรอยเตอร์ว่า เป็นหนึ่งในกลุ่มอิทธิพลที่แตะต้องยากที่สุดในภูมิภาค ประเด็นคือมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ และถ้าเดินหมากผิดแม้แต่นิดเดียว ผลกระทบมันจะย้อนศรกลับมาที่ไทยเต็มๆ แล้วคุณคิดว่าเครือข่ายแบบนี้หยุดได้ง่ายๆไหม หรือจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นเพียงชั้นบนสุดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ตอนที่สามเราจะเดินเข้าสู่เงาการเมืองกัมพูชา และคุณจะได้เห็นว่าทำไมก๊กทานถึงเป็นคนที่แตะต้องยากที่สุดคนหนึ่งของอินโดจีน
โอ้โห ยิ่งขุดลงไปเท่าไหร่ เงามันยิ่งทาบขึ้นมามากเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่คดีฟอกเงิน ไม่ใช่แค่บริษัทโนมินี และไม่ใช่แค่สัญชาติปลอมของลูกกุ๊กอานสามคน สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ทั้งหมด คือการเมืองระดับภูมิภาค และมันสะท้อนชัดจากข้อมูลที่เผยแพร่โดยสื่อสากลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ ทั้งรอยเตอร์ The Diplomat Al Jazeera และ The Guardian ที่พูดถึงบทบาทของกลุ่มทุนกัมพูชาบางกลุ่มในเครือคาสิโนสแกม เชื่อมโยงทั้งการเมืองและผลประโยชน์มหาศาล ลองคิดตามผมนะ เมื่อ DSI ของไทยเริ่มไล่ตรวจคดีเลข หนึ่งสามหกทับสองห้าหกแปด เพื่อสืบสวนตัวก๊กอานโดยตรง ทุกข้อมูลที่ขุดเจอ มันไม่ได้พาไปสู่ตัวละครระดับล่างเลย แต่กลับชี้ไปที่ระดับสูงสุดของอำนาจในกัมพูชา และตรงนี้แหละที่หลายหน่วยข่าวกรองบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกม ก๊กอานไม่ใช่บุคคลทั่วไป เขาเป็นวุฒิสมาชิกกัมพูชา ถูกมองว่าเป็นกลุ่มทุนที่เติบโตขึ้นมาจากชายแดน คาสิโน ธุรกิจสีเทา และมีสายสัมพันธ์ลึกมากกับอดีตนายกฮุนเซน ซึ่งรอยเตอร์รายงานไว้อย่างต่อเนื่องว่า เครือข่ายใกล้ชิดผู้นำเก่าของกัมพูชา มักมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจมืดในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนปอยเปต ศูนย์ปฏิบัติการสแกม รวมถึงกลุ่มทุนที่แผ่ขยายไปทั้งในลาว เมียนมา และเวียดนาม ฟังสิครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ ความสัมพันธ์ระดับนี้มันพัวพันทั้งการเมือง และผลประโยชน์มหาศาล เดี๋ยวคุณจะเห็นภาพชัดมากกว่าที่เคยเห็น สื่อ The Diplomat รายงานว่าก๊กอานเป็นหนึ่งในผู้มีบทบาทสำคัญของธุรกิจคาสิโนชายแดน โดยมีผลประโยชน์เกี่ยวพันกับหลายกลุ่ม ทั้ง Prince Holding Group ของเฉินจื้อ รวมถึงเครือข่ายอื่นๆ ที่สหรัฐขึ้นบัญชีดำในเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง U S D O J ชี้ว่าเกี่ยวข้องกับฟอกเงิน ค้ามนุษย์ และสแกมไซเบอร์ และยิ่งขุดยิ่งเห็นเงาการเมืองทับซ้อน คำถามใหญ่คือทำไมคนระดับนี้ถึงมีใบถิ่นที่อยู่ในไทยได้ ตามข้อมูลที่ DSI ตรวจพบและนำเสนอผ่านสื่อไทยเช่น Bangkok Post และข่าวสด English การถือใบถิ่นที่อยู่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องมีการผ่านชั้นตรวจสอบหลายขั้นตอน แต่นี่ชายที่สหรัฐขึ้นบัญชีดำกลับถือเอกสารไทยได้อย่างถูกต้อง และอยู่ในระบบมานานหลายปี นี่แหละครับ จุดที่ทำให้คดีนี้เริ่มแตะถึงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่ตัวบุคคลแล้ว เพราะถ้าคนระดับนี้เดินเข้าออกไทยได้เป็นปกติ บริษัทโนมินีก็เปิดได้ เงินก็ไหลได้ และเครือข่ายก็ฝังรากได้ โดยที่สังคมไทยแทบไม่รู้ตัว สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ เมื่อไทยออกหมายจับลูกก๊กอานทั้งสามคนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคดีไซเบอร์ พวกเขาใช้ช่องโหว่สัญชาติปลอมหลบหนีได้เป็นปี เพราะมีตัวตนในเอกสารที่ถูกต้องทุกอย่าง และตรงนี้เองทำให้สื่ออย่างอัลจาซีราออกบทความชี้ว่าประเทศไทยกำลังถูกใช้เป็นฐานพักเงิน และฐานปฏิบัติการของเครือข่ายสแกมระดับภูมิภาค โดยอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย และระบบทะเบียนราษฎร์ที่ไม่ได้เข้มพอ พอ DSI ลากเส้นโยงทั้งหมด ก๊กอาน ลูกก๊กอาน บริษัท ห้า แห่ง โนมินี เส้นทางเงิน บัญชีดำสหรัฐ ภาพที่ได้มันคือเครือข่ายเดียวกันที่ The Guardian เคยเรียกว่า เศรษฐกิจสีเทานอกระบบอาเซียนกำลังแทรกเข้าไปอยู่ในประเทศที่กฎหมายอ่อนที่สุดก่อน เพื่อใช้เป็นฐานตั้งต้น สังเกตให้ดีนะครับ ความสัมพันธ์ลึกกับผู้นำเก่าของกัมพูชาทำให้ก๊กอานกลายเป็นบุคคลที่แตะต้องยาก ไม่ใช่เพราะเขาหายตัวหรือหนีเก่ง แต่เพราะหลังของเขามีโครงอำนาจหนุนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างทางการเมือง กลุ่มธุรกิจ หรือการคุ้มกันจากผลประโยชน์ที่โยงกันเป็นวงกว้าง นี่แหละประเด็นที่ทำให้ DSI ต้องค่อยๆเดินหมาก กลุ่มที่โดนสหรัฐขึ้นบัญชีดำจะไม่ใช่กลุ่มที่ไทยจับตัวได้ง่ายๆ และการขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนจากกัมพูชาอาจไม่ใช่คำตอบที่ไทยจะได้รับในเร็ววันนี้ เพราะรอยเตอร์ระบุชัดว่าการเมืองภายในกัมพูชายังมีอิทธิพลสูง โดยเฉพาะกับกลุ่มที่ใกล้ชิดกับผู้นำเดิม ฟังดีๆ เพราะนี่คือหัวใจของตอนนี้ การขยับเพียงนิดเดียวอาจส่งแรงสะเทือนทั้งภูมิภาค กัมพูชา ลาว เมียนมา ไทย ล้วนเกี่ยวพันกันด้วยผลประโยชน์ข้ามพรมแดน และถ้าไทยกดดันแรงเกินไป ผลตอบกลับอาจสะท้อนถึงระดับการทูต ระดับเศรษฐกิจ และระดับความมั่นคง ตรงนี้เองที่ทำให้ DSI ต้องค่อยๆ ผูกปม ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะนี่คือคดีที่ใหญ่ที่สุดคดีหนึ่งของภูมิภาค และผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว แต่เอ้า เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบ และที่น่าตกใจคือสิ่งที่คุณได้ยินในตอนนี้ มันยังเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของความจริงเท่านั้น อีกครึ่งหนึ่งเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาสากล สื่อหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า ไทยกำลังกลายเป็นทางด่วนฟอกเงินหรือไม่ ข้อมูลจาก เอช อาร์ ดับเบิลยู ยังระบุว่าประเทศไทยกำลังถูกใช้เป็นฐานของอาชญากรรมไซเบอร์ และถ้าระบบเราไม่เปลี่ยน เกมนี้จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้ก๊กอานเป็นคนที่แตะต้องยากที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาไม่ยืนอยู่คนเดียว
แล้วคุณคิดว่าถ้าไทยต้องเผชิญกับทุนสีเทาระดับภูมิภาค ที่มีทั้งการเมืองหนุน ทั้งผลประโยชน์คุ้มกัน เราจะต้องรับมือยังไง หรือจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเพียงประตูบานแรกเท่านั้น ตอนที่ สี่ ผมจะพาไปดูว่าถ้าไทยไม่อุดรูรั่วในเวลานี้ เรามีความเสี่ยงจะกลายเป็นฮับสแกมเอเชียแค่ไหน และทำไมโลกภายนอกกำลังจับตาไทยทุกฝีก้าว
โอ้โห พอมาถึงตอนนี้คุณจะเริ่มเห็นภาพที่ใหญ่กว่าเดิมมาก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องลูกก๊กอานสามคน ไม่ใช่แค่บริษัทห้าแห่ง และไม่ใช่แค่เส้นทางเงินที่ไหลทะลุออกนอกประเทศ แต่คือคำถามใหญ่ระดับประเทศว่า ประเทศไทยกำลังจะถูกดึงเข้าสู่จุดที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรือไม่ และตรงนี้แหละครับ คือทางแยกสำคัญที่สุดของประเทศไทยในรอบหลายปี ลองตั้งใจฟังดีๆ เพราะทุกประโยคต่อจากนี้มันเชื่อมจากข้อมูลจริงทั้งหมดที่ The Diplomat Reuters Al Jazeera The Guardian เอช อาร์ ดับเบิลยู Bangkok Post และ Nation Thailand รายงานตรงกัน ว่าประเทศไทยคือหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่กลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติใช้เป็นฐานพักเงิน และใช้เป็นประตูผ่านเข้าออกภูมิภาค หลังจาก DSI ลากเส้นโยงเครือข่ายลูกก๊ก อาน บริษัท ห้า แห่ง นอมินี เงินหมุนวน และเส้นทางที่ย้อนกลับไปยัง Prince Holding Group ทุกอย่างเริ่มชัดขึ้นว่าประเทศไทยถูกใช้เป็นฐานการเงินในเงามืด ตามที่ US DOJ ระบุไว้ในเอกสารประกาศคว่ำบาตรเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังดีๆตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่การตั้งข้อสงสัยลอยๆ เพราะ เอช อาร์ ดับเบิลยู ออกแถลงการกดดันทันที เรียกร้องให้รัฐบาลไทยตรวจสอบช่องโหว่ในกฎหมาย หลังพบว่าประเทศไทยถูกใช้เป็นเส้นทางฟอกเงิน และฐานปฏิบัติการสแกมไซเบอร์ ซึ่งสื่ออย่าง Al Jazeera และ The Guardian เคยรายงานมาเป็นปี โดยระบุว่าเครือข่ายสแกมในกัมพูชา ลาว เมียนมา มีการโยกย้ายศูนย์บัญชาการมายังกรุงเทพบางส่วน อาศัยระบบบริษัทไทยที่จัดตั้งง่าย และระบบการเงินที่เคลื่อนเงินออกนอกประเทศได้โดยตรวจสอบไม่เข้มพอ ลองคิดตามนะ ข่าวจากรอยเตอร์ชี้ว่า หลังปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศไทยกลายเป็นเส้นทางพักเงินที่สำคัญ เพราะหลายประเทศเริ่มปราบปรามสแกมอย่างหนัก โดยเฉพาะจีนและฟิลิปปินส์ทำให้เครือข่ายต้องหาพื้นที่ใหม่ที่กฎหมายยังมีช่อง และไทยถูกจัดเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุด เนื่องจากมีการตั้งบริษัทได้รวดเร็ว มีระบบโนมินีแพร่หลาย และมีเส้นทางการเงินออกต่างประเทศจำนวนมาก โดยเฉพาะไปกัมพูชา ซึ่ง The Diplomat ยืนยันว่าเป็นศูนย์ใหญ่ของคาสิโนและฟาร์มสแคมในภูมิภาค นี่ครับ ประเด็นสำคัญ เมื่อบริษัทของลูกก๊ก อาน ทั้ง สาม ถูกตรวจพบว่าทำธุรกรรมผิดปกติหลายสิบล้านบาท และโยงไปยังรายชื่อในบัญชีดำสหรัฐ ภาพทุกอย่างมันยิ่งชัดขึ้น มันเป็นสัญญาณของเครือข่ายที่ฝังรากลึก ไม่ใช่เครือข่ายที่โผล่มาแบบชั่วคราว และเมื่อ DSI ชี้ชัดว่าประเทศไทยถูกใช้เป็นเส้นทางฟอกเงิน มันไม่ได้สะท้อนแค่คดีเดียว แต่มันคืออาการของปัญหา ที่บอกเราว่ามีใครบางคน เปิดประตูให้เครือข่ายแบบนี้เดินเข้ามานานมากแล้ว สังเกตให้ดีนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของคนที่เอื้อประโยชน์เพียงคนเดียว แต่เป็นระบบที่หลวมทั้งโครงสร้าง ตั้งแต่ทะเบียนราษฎร ระบบตรวจสอบนิติบุคคล ไปจนถึงระบบการเงินที่ยังมีช่องโหว่ ให้คนที่มีเอกสารปลอมสามารถอยู่ในประเทศได้เป็นปี หรือให้บริษัทที่ไม่มีธุรกิจจริง หมุนเงินไปต่างประเทศได้อย่างอิสระ ข้อมูลของ Bangkok Post ระบุว่า บริษัทของลูกก๊กอาน มีการหมุนเงินแบบวนซ้ำ ลักษณะเดียวกับที่ปปงเคยพบในคดีฟอกเงินใหญ่ของเมียนมาและลาว และลักษณะเดียวกับที่ U S D O J ใช้เป็นหลักฐานเอาผิดเครือข่ายฟอกเงินในกัมพูชา โอ้โห ยิ่งต่อจิ๊กซอว์มันยิ่งเห็นชัดว่าประเทศไทยกำลังกลายเป็นทางผ่านสำคัญ และการเพิกถอนสัญชาติปลอม คำสั่งหมายจับ หรือการเปิดคดี หนึ่งสามหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันคือแค่การแก้ปลายน้ำเท่านั้น แล้วประเด็นใหญ่คือ ถ้าเราไม่แก้ที่ต้นน้ำ ถ้าเราไม่อุดรูรั่วตะวันนี้ ถ้าเราไม่ตรวจสอบว่ามีใครเปิดประตูให้เครือข่ายแบบนี้เข้ามานานมากแล้ว และถ้าเราไม่ทบทวนทั้งระบบนอมินี ระบบทะเบียน ระบบตรวจบัญชีบริษัท ระบบโอนเงินออกนอกประเทศ ประเทศไทยอาจกลายเป็นฮับสแกมเอเชีย ในแบบที่สื่อหลายประเทศเริ่มเรียกเราแล้ว ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง แต่ด้วยข้อมูลจริงจากการสืบสวนของหลายประเทศ และนั่นแหละครับ คือทางยากที่เรากำลังยืนอยู่ ถ้าเลือกถูก ไทยจะหลุดกับเส้นทางนี้ แต่ถ้าเลือกผิดแม้แต่นิดเดียว ทั้งภาพลักษณ์ประเทศ ความมั่นคง เศรษฐกิจ การลงทุน จะได้รับผลกระทบแบบย้อนกลับ หนักยิ่งกว่าที่ใครคิด แต่อ้าวลองคิดตามนะ เครือข่ายนี้มันอยู่เฉยๆไม่ได้ มันต้องเคลื่อนตัวต่อ เพราะผลประโยชน์มันใหญ่เกินกว่าจะหยุด คำถามคือใครจะขยับก่อน รัฐไทยหรือเครือข่ายใต้ดิน แล้วคุณคิดว่าระหว่างกฎหมายไทยที่ยังมีช่อง กับทุนเทาที่มีทั้งเงินอิทธิพลและความเชี่ยวชาญ อะไรจะแข็งกว่า และสุดท้ายแล้ว เราจะยอมให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดตัดของอาชญากรรมข้ามชาติ หรือเราจะลุกขึ้นปิดเกมนี้ให้เด็ดขาดจริง ๆ คำตอบมันอยู่ที่ว่าเรากล้าปิดประตูทุกบานที่ถูกเปิดไว้นานหลายปีหรือไม่